ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะ คุณฟังที่รักทุกท่านพบกันในช่วงเวลาที่นี้ไต้หวันกับรจรัตน์ยนต์สุวรรณนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ ก็จะนำเรื่องราวของปลานวลจันทร์ทะเลแพงสุดในรอบ สิบ ปีนำมาเล่าสู่ฟังเป็นยังไงนะคะ ก็คือมีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์บนบ่อปลานะคะ แย่งพื้นที่เพาะเลี้ยงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันต้นทุนอาหารปลาก็พุ่งไม่หยุดค่ะต้นทุนรวมก็ทะยานกำไรก็หดหายนะคะ ผู้เพาะเลี้ยงก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดเหมือนกับว่าวิกฤตของปลานวลจันทร์ในไต้หวันลดลงค่ะ ในฤดูร้อนปีนี้ค่ะ ราคาปลานวลจันทร์ทะยานสูงขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบ ปีสาเหตุก็ไม่เพียงเพราะไต้ฝุ่นดานัสนะคะ ที่ถล่มพื้นที่เพาะเลี้ยงในเขตเจียหนัน ซึ่งก็คือเมืองจาอี้และไถหนัน ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงปลานวลจันทร์ จนได้รับความเสียหายหนักเท่านั้น แต่ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา โครงการประสานพลังประมงกับพลังงานแสงอาทิตย์ได้เข้ามาใช้พื้นที่บ่อปลา ส่งผลทำให้พื้นที่เพาะเลี้ยงปลานวลจันทร์ทั่วไต้หวันลดลงกว่า หนึ่งในสามปริมาณผลผลิตลดลงอย่างมาก ขณะเดียวกันราคาอาหารปลาก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทำให้ต้นทุนการเลี้ยงพุ่งสูงขึ้น และราคาขายก็ปรับตัวตามไปด้วย ราคาที่สูงเกินเอื้อมก็ทำให้ผู้บริโภคลดการซื้อลง ยอดขายปลานวลจันทร์ทะเลจึงตกต่อเนื่อง หากแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไป จนปลานวลจันทร์ต้องถอยออกจากตลาดจะไม่ใช่เพียงผู้บริโภคที่สูญเสียเท่านั้น แต่อาจสั่นคลอนถึงรากฐานของอุตสาหกรรมประมงเพาะเลี้ยงไต้หวันทั้งระบบ แม้ปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ จะเลี้ยงได้ตลอดปี แต่เป็นปลาที่กลัวหนาว จึงมีผลผลิตน้อยในช่วงฤดูหนาว ปกติราคามักจะสูงก่อนเดือนมิถุนายน และจะลดลงเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนที่มีผลผลิตมากขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ไต้ฝุ่นดานัทพัดเข้าฝั่งไต้หวันทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในพื้นที่เพาะเลี้ยงเขตเจียหนัน เครื่องเติมอากาศและเครื่องสูบน้ำหยุดทำงาน ส่งผลทำให้ปลานวลจันทร์ทะเลจำนวนมากตายเพราะขาดออกซิเจน ราคาจึงพุ่งไม่หยุดจนถึงขนาดนี้ ปัญหาปลานวลจันทร์ที่มีราคาพุ่งสูงขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะคะ หากมองจากสถิติย้อนหลัง สิบ ปี ก็จะพบว่าพื้นที่เพาะเลี้ยงปลานวลจันทร์ในไต้หวันเคยสูงสุดในปี สองพันสิบหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามสิบเจ็ด เฮกตาร์ หลังจากนั้นแม้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ จึงเริ่มเห็นจุดเปลี่ยนชัดเจน พื้นที่เพาะเลี้ยงลดลงเหลือเพียง แปดพันเจ็ดร้อยหก เฮกตาร์ และยังคงร่วงลงต่อเนื่อง จนในปี สองพันยี่สิบสี่ เหลือเพียง หกพันห้าร้อยยี่สิบหก เฮกตาร์ และหายไปถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เดิม แม้รายงานสรุปประมงประจำปีล่าสุดยังไม่เผยแพร่นะคะ แต่ศาสตราจารย์ฉินจงเซียน แห่งภาควิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางน้ำ มหาวิทยาลัยเจียอี้ ก็ประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบห้า อาจลดลงอีกกว่า สองร้อย เฮกตาร์ แสดงให้เห็นว่าการหดตัวของพื้นที่เพาะเลี้ยงยังไม่ถึงจุดต่ำสุด ศาสตราจารย์ฉินนะคะ ก็อธิบายว่าสาเหตุสำคัญของการหดตัวนี้นอกจากปัญหาคนรุ่นใหม่ในหมู่บ้านประมงนะคะ มีการอพยพออกไปและขาดผู้สืบทอดอาชีพ ปัจจัยหลักก็คือโครงการประสานพลังประมง พลังงานแสงอาทิตย์ ก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บ่อปลานวลจันทร์ขนาดใหญ่จำนวนมาก ถูกแทนที่ด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งในช่วงก่อสร้างก็ใช้เวลาอย่างน้อย สอง ปี ไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้เลย และแม้จะกลับมาเลี้ยงในภายหลัง ก็ไม่ได้ยึดการประมงเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป ทำให้เกษตรกรจำนวนมากเร่งถอนตัวจากอาชีพนี้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รัฐบาลก็เริ่มผลักดันโครงการประสานพลังประมง พลังงานแสงอาทิตย์ ทำให้บริษัทพลังงานเริ่มออกล่าแผ่นดินทั่วประเทศเพื่อสร้างโซลาร์ฟาร์ม ซึ่งตามสมุดปกขาวอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่กระทรวงเกษตรประกาศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งเป้าให้มีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบยกพื้นขนาด สี่ กิกะวัตต์ ภายในปี สอง พันยี่สิบห้า ซึ่งต้องใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ หรือ หนึ่งในสี่ ของบ่อเพาะเลี้ยงทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม กระทรวงเศรษฐการและเทศบาลท้องถิ่นยังคงเร่งเพิ่มโควต้าจนขนาดพื้นที่รวมของโครงการประสานประมงพลังงานพุ่งสูงถึง สองหมื่นเก้าร้อยห้า เฮกตาร์ ซึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของพื้นที่เพาะเลี้ยงทั่วประเทศ ในบรรดาพื้นที่กว่า สองหมื่น เฮกตาร์นั้นตั้งอยู่ในเมืองจาอี้ ไถหนัน และเกาสง ครองสัดส่วนสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ เฮกตาร์ ซึ่งทั้งหมดก็คือฐานหลักของอุตสาหกรรมปลานวลจันทร์ทะเลของไต้หวัน การรุกคืบของพลังงานแสงอาทิตย์จึงส่งผลกระทบโดยตรงและรุนแรงต่ออุตสาหกรรมนี้ แม้นโยบายประสานพลังประมงและพลังงานจะชูแนวคิดว่าเลี้ยงปลาไปด้วยผลิตไฟฟ้าไปด้วย แต่รายงานตรวจสอบพบว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการที่ก่อสร้างแล้วทั่วประเทศไม่มีการเพาะเลี้ยงจริง และบ่อที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็ต้องหยุดเลี้ยงชั่วคราวเช่นกัน ส่งผลทำให้พื้นที่เพาะเลี้ยงปลานวลจันทร์หายไปอย่างมหาศาล คุณฟังคะ บริษัทอาเหอซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ค้าส่งอุตสาหกรรมปลานวลจันทร์เจ้าของฉายาพี่ใหญ่แห่งวงการ เฒ่าแก่เฉินก็บอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้น โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ได้ค่อยๆกลืนกินพื้นที่เพาะเลี้ยงปลาอย่างต่อเนื่อง หากเทียบกับ สิบ ปีก่อน พื้นที่เพาะเลี้ยงในเมืองไทยนั้นลดลงไปอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วส่วนคุณไต้เฉียนชิ่งนะคะ เดิมก็เป็นชาวตำบลตงสือเมืองจาอี้ แล้วก็เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนั้นก็ย้ายมาปักหลักที่เขตชีกูเมืองไทยนั้น สร้างตัวจากศูนย์จนกลายเป็นเกษตรกรเพาะเลี้ยงรายใหญ่ มีบ่อเพาะเลี้ยงกว่า เจ็ดสิบ เฮกตาร์ เลี้ยงทั้งกุ้งขาว หอยลาย และปลานวลจันทร์ เป็นหนึ่งในตำนานคนเลี้ยงปลาในท้องถิ่นเขาเป็นคนเข้มแข็งและกล้าหาญ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เขาเคยดักรถอดีตประธานาธิบดีหลี่เติงฮุยกลางถนน เพื่อเรียกร้องเยียวยาน้ำท่วมให้ชาวบ้าน แต่เมื่อเขามาเจอกับโครงการการปลูกโซลาร์เซลล์ กลับต้องยอมจำนนอย่างไร้ทางสู้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาก็ได้เดินทางเข้าสภา ยื่นคำร้องต่อหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอให้รัฐบาลคุ้มครองสิทธิ์ของเกษตรกรผู้เช่าบ่อเพาะเลี้ยง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงคำตอบสั้นๆว่านี่เป็นนโยบายของกระทรวงเศรษฐการ สุดท้ายเขาถูกบังคับให้ยอมรับโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่เข้ามาในพื้นที่ เดิมเคยมีบ่อปลากว่า เจ็ดสิบ เฮกตาร์ ตอนนี้เหลือเพียงครึ่งเดียว แถมยังประสบปัญหาการออกแบบระบบไม่เหมาะสม ทำให้การเพาะเลี้ยงเป็นไปอย่างยากลำบาก เมื่อพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบัน เขาก็นิ่งไปสักครู่ก่อนเอ่ยเสียงโทนต่ำว่า เมื่อก่อนเราสู้ด้วยแรงงาน เจอพายุน้ำท่วม เราก็ยังสู้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่ตอนนี้ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งนโยบายบีบจนคนไม่มีทางไป แบบนี้จะไม่ให้คนนั้นคิดเลิกล้มได้ยังไง ยังมีเกษตรกรอีกรายหนึ่ง คุณกัวจุนเจินสะใภ้รุ่นที่สองของครอบครัวหลงเจียฟิชโปรดักก็เล่าว่าครอบครัวของเธอทำอุตสาหกรรมปลานวลจันทร์มานานกว่า สี่สิบ ปี ไม่เพียงเพาะเลี้ยงเอง แต่ยังทำสัญญาซื้อขายกับชาวประมงในเมืองจาอี้และไถหนันหลายราย เมื่อเทียบกับ สิบห้า ปีก่อน ตอนนี้ปริมาณปลานวลจันทร์ที่เธอส่งออกนั้นลดลงเกือบหนึ่งในสามแล้ว แล้วเธอก็บอกว่าลองไปดูด้วยตาตัวเองสิ ตอนนี้บ่อปลาในเมืองเจียอี้และไทหนันมีแผงโซลาร์เซลล์ปักอยู่เต็มไปหมด หลายบ่อเลี้ยงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อีกรายหนึ่งค่ะ คุณไช่เฉินจินเผินนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการโรงงานแปรรูปอาหารแช่แข็งซินเวินของสหกรณ์ประมงเขตจาอี้ ก็ได้กล่าว ประโยคสั้นๆว่า ตอนนี้ ก็มีการปลูกโซลาร์เซลล์ ปลูกโซลาร์เซลล์ ปลูกโซลาร์เซลล์ เธอกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า แผงโซลาร์เซลล์ขยายตัวเร็วมาก จนเข้ามาเบียดพื้นที่บ่อปลาแทบหมดสิ้น สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับวงการ แต่โชคดีที่โรงงานของเธอไม่ได้แปรรูปเฉพาะปลานวลจันทร์ ยังมีปลาหลายชนิดรองรับ ไม่เช่นนั้นอาจอยู่รอดยากในสภาพตลาดเช่นนี้ ทางด้านโหเยี่ยนหลงนะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสมาคมพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งไต้หวัน ก็ให้มุมมองต่างออกไปว่า โครงการประสานพลังประมงพลังงานแสงอาทิตย์ต้องใช้เวลาสร้างราว สอง ปี ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะเกิดช่วงหยุดเพาะเลี้ยงชั่วคราว แต่ไม่ใช่ทุกบ่อที่เข้าร่วมโครงการจะเลี้ยงปลานวลจันทร์เสมอไป จากการสังเกตของเขาพื้นที่บ่อปลานวลจันทร์ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่ชาวประมงบางส่วนกลับเพิ่มปริมาณการปล่อยลูกปลาขึ้นอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อชดเชย ทำให้ผลผลิตโดยรวมของปลานวลจันทร์ยังไม่ถึงขั้นดิ่งเหว อย่างไรก็ตามสิ่งทำลายขวัญและศรัทธาของชาวประมงอย่างแท้จริงกลับเป็นต้นทุนที่ พุ่งสูงไม่หยุด โฮเยี่ยนหลงเผยว่าราคาอาหารปลาในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเพียงแค่ปีเดียวก็มีการปรับขึ้นถึง ห้า ครั้ง และจนถึงปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในระดับสูง เขาบอกว่าเลี้ยงปลานวลจันทร์ในช่วง สิบ ปีมานี้ไม่เคยทำกำไรเลย ด้วยต้นทุนที่สูงลิ่ว เพียงแค่ตลาดมีความผันผวนเล็กน้อย ก็ส่งผลทำให้ยอดขายสะเทือนหนัก และบีบกำไรของชาวประมงให้แคบลงจนแทบไม่เหลือที่หายใจ ก็มีคำถามว่าหากอนาคตของปลานวลจันทร์ไม่สดใส ควรเปลี่ยนไปเลี้ยงปลาชนิดอื่นแทนหรือไม่ คำตอบคือ แม้ปลานวลจันทร์จะไม่ทำกำไรนัก แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ของอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไต้หวัน เพราะปลานวลจันทร์นั้นมีภูมิต้านทานแข็งแรงไม่ค่อยเป็นโรคจัดการง่าย และไต้หวันก็มีประวัติการเลี้ยงมายาวนาน มีการเลี้ยงที่ครบวงจร ตั้งแต่ฟาร์มเพาะเลี้ยงลูกปลาไปจนถึงผู้เลี้ยงปลาขุน และยังมีแรงงานจับปลา พ่อค้าคนกลาง ระบบขนส่ง และช่องทางจำหน่ายอีกมากมาย ผู้เลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงปลานวลจันทร์ก็นับไม่ถ้วน ก็แสดงให้เห็นว่าปลานวลจันทร์นั้นเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงของไต้หวัน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องหาความสมดุลของการเลี้ยงและสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไป ค่ะ คุณฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่รจรัตน์นำมาฝากนะคะว่าทำไมปลานวลจันทร์ของไต้หวันจึงแพงที่สุดในรอบ สิบ ปีค่ะ เอาละค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆในช่วงเวลาที่นี่ไต้หวันกับรจรัตน์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ